ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle นะครับ With Thanongsack อยู่กับผมนะครับ ธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม สบายดีกันไหมครับทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีนะครับ พ่อแม่พี่ๆน้องๆนะครับ คุณลุงคุณป้าคุณน้านะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นก็จะถามสภาพอากาศนะครับ เป็นไงบ้างครับทางฝั่งไทยนะครับ ได้รับผลกระทบจากพายุโนอึลไหมครับ ที่เข้ามาในเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมานะครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ฝนยังตกหรือเปล่านะครับ ทางฝั่งไทย ฝั่งอีสานนะครับ หรือว่าทางฝั่งลาวนะครับ เป็นไงบ้างครับ ยังไงก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพนะ ด้วยความเป็นห่วงจากผมนะครับผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องพายุโนอึลที่พัดเข้ามาเมืองเฮว้ หรือว่าภาคกลางของเวียดนามได้รับผลกระทบยังไงบ้างนะครับ ต่อประชาชนแล้วก็สำหรับผมนะครับ มันน่ากลัวขนาดไหนนะครับ มีผู้เสียชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องนี้นะครับ ก่อนจะไปพูดนะครับ ผมอยากบอกทุกคนนะ ผมได้คำศัพท์ใหม่มานะ คืออรรถรสนะครับ ก็คือวันนี้นะครับผมก็จะพูดไทยเช่นเคยนะครับ เพราะว่าผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังแบบได้อรรถรสนะครับ ในการเล่าด้วยนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังเลยนะทุกคน คือในเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมานะครับ ทุกคนก็ได้ดูคลิปผมแล้วนะครับ ที่แบบผมอัพคลิปลงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหอพักนะครับ ทุกคน ก็คือยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ อันนั้นคือยังไม่ได้ออกไปข้างนอก คือวันที่ 18 ตอน คือฝนอะตกตั้งแต่วันที่ 17 แล้วครับทุกคน แต่ว่ามันลมไม่แรงทุกคน ก็คือมันลมค่อนข้างจะเหมือนปกตินะทุกคน คือแบบตั้งแต่ผมมาเวียดนามนะครับ 8 ปี คือยังไม่ได้เจอปัญหานี้เลยนะครับทุกคน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่แบบลมแรงมากๆ น่ากลัวมากๆเลยทุกคนนะครับ แล้ววันที่ 17 นั้นก็คือมีแต่ฝนตก ฝนตกก็แรงอยู่ครับ ก็แรง แต่ว่าลมยังไม่แรงมากอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตกเหมือนปกติอะไรเงี้ยนะครับ ก็คิดว่ามันจะไม่พายุแรงอะไรขนาดนี้นะครับ แล้วก็นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตอนเช้าของวันที่ 18 เลยนะครับทุกคน ผมตื่นมาตอนเช้าอะ ประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับผม 4 โมงครึ่งแล้วผมเห็น ผมมองไปข้างบนนะครับ ไปเพดานนะครับ แล้วผมเห็นน้ำอะ มันลงมา <laughs> มันลงมาแบบท่วมกลางแบบกลางห้องเลยอะไรเงี้ยนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ให้ทุกคนดูนะครับ มันอยู่ข้างบนของเพดานเลยนะครับ ก็คือแบบมันตกลงมาแบบ คือลมตอนนั้นอ่ะ มันพัดหลังคาไปแล้ว กระเบื้องอะครับ มันพัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอให้ดูนะครับ นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็คือมันจะเอาหลังคาไปประมาณนี้เลยครับ คือแบบทุกตึก คือทุกตึกนะครับ มันก็จะโดนแบบพัดหลังคาไปนะครับ แต่ว่าตึกผมน่าจะโดนเยอะที่สุด เพราะว่ามันแบบว่ามันสร้างแบบว่าเขาสร้างตึกให้มันขวาง ขวางกับตะวันนะครับผมตะเวนนะครับผมมันขวางกันอะไรเงี้ยครับลมมันมาด้านนี้เลยฮะมันกระทบโดยตรงเลยอะไรเงี้ยครับมันก็เอาแบบว่าหลังคานี่คือหายเลยนะครับทุกคนแล้วก็นอกจากหลังคานะครับก็ยังมีกระจกที่ห้องข้างๆครับคือแบบตอนที่มันมาแรงที่สุดนะครับตอนที่มันมาแรงที่สุดนะคือกระจกนั้น ลงไปแบบโอ้โหแบบเสียงดังมากนะครับแล้วก็มีสัญญาณรถด้วยอะไรเพราะว่ารถมันถูก กระเบื้องตกลงใส่ครับรถข้างล่างครับผมมันถูกกระเบื้องตกลงใส่อะไรเงี้ยนะครับมันก็แบบดังแบบโอ้โหคือตอนนั้น4:30อ่ะ4:30ประมาณ5 โมงเช้าๆอะไรครับก็คือแบบลมแรงมากแบบประตูของผมสองฝั่งอ่ะมันจะดังตึ๊บตั้มตึ๊บตั้มแต่อันนี้ผมล็อกไว้มันแน่นมากๆเลยแต่อันนั้นมันล็อกไม่ได้อะไรเงี้ยครับมันก็ดังตึ้มตึ้มอะไรเงี้ย คือแบบผมอะนอน ในห้องอะผมกลัวผมไม่ไปไหนคือแบบผมไม่ออกไปเลยเพราะกลัวของแบบมันพัดมาใส่อะไรเงี้ยนะครับคือไขประตูยังไม่ได้เลยดึงยังไม่ได้ทุกคนแล้วก็ วันนั้นนะครับตอนเช้าอะครับแล้วมันจะมีแบบ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือสภาพปกตินะครับปกติจะมี เครื่องเหล็กที่มันตากเครื่องแล้วก็รองเท้าอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนี้นะครับก็คืออันนี้คือสภาพปกตินะครับทุกคนแล้ววันที่แบบมันเกิดพายุแรงๆคือแบบ อันที่แบบตากเครื่องอะครับทุกคนปลิวไปเลยคือแบบโอ้โหแบบปลิวไปแบบเหล็กที่แบบตั้งไว้อะ รองเท้าอะไรเงี้ยคือแบบปลิวตกอะไรเงี้ยมีเพื่อนผมอะครับเพื่อนผมอะคนหนึ่งอะเขาซักเครื่องเขาแบบซักเสื้อผ้าครับซักเสื้อผ้าไว้ตากไว้ดีๆตอนเช้าเนี่ยคือแบบ เสื้อผ้าของเขาปลิวลงข้างล่างเลยอะไรเงี้ยครับคือแบบไปตามเก็บเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับคือแบบสงสารมากๆคือแบบต้องแบบเอามาซักใหม่อีกทีอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือสำหรับหอพักนะครับก็คือตอนเช้ามาก็คือแบบหลังคาก็ไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ต้นไม้ที่แบบบริเวณของ หอพักอะไรเงี้ยครับก็แบบหักแบบโอ้โหแบบน่ากลัวมากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะครับ อันนี้คือคลิปที่แบบหลังเกิดเหตุนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปที่แบบตอนที่แบบ เกิดเหตุการณ์นะครับที่แบบของเมืองเหวเลยนะครับแบบเขาแบบจับภาพได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับน่ากลัวมากๆนะครับ นี่เลยครับทุกคน อันนี้คือเป็นเดี๋ยวดิลาเนี่ย คือแบบโอ้โหแบบรถแบบ ไม่อยู่เลยทุกคนคือแบบ คึงรถไม่ได้เลยเพราะว่าลมมันแรงมากๆอันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของเมืองเหวนะครับเป็นคนเหวเลยนะครับเนี่ยที่แบบ กระทบเนี่ยนะครับคือเนื่องจากว่า ตอนเช้าที่แบบเช้าจริงๆอ่ะประมาณ 4-5 โมงอ่ะลมมันแบบ มันยังไม่ถึงแบบมันมาลูกเดียวทุกคนคือประมาณผมไม่รู้ว่าประมาณ 5:30หรือ6 โมงเลยนะครับแบบมันมาแบบแรงมากเลยนะครับลูกเดียวนะคือแบบต้นไม้แบบทุกอย่างแบบหักหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือแบบกระทบมากๆคือแบบ นี่ทุกคนนี่คือเป็นคลิปที่แบบเขาจับได้อะไรเงี้ยครับโอ้โหแบบ คือตอนนี้น่ากลัวมากๆ คือออกไปข้างนอกนี่โห ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือแบบ นี่ครับทุกคน รถแบบคึงไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือใจกลางของเมืองเหวเลยนะครับทุกคน คลิปนี้คืออยู่กลางเหวเลย ทุกคนดูจากมุมสูงนะครับ ก็จะเห็นแบบโอ้โหแบบลมแรงมาก ทุกคนแบบได้จอดรถอะไรเงี้ยนะครับ ไปไม่ได้เพราะว่าลมมันแรง นะครับ ทุกคน โหแบบผมถ้าผมไปในสถานการณ์นี้ผมก็ต้องแบบหาไปที่ที่แบบปลอดภัยที่สุดนะครับ คือถ้ามีบ้านคนผมก็จะขอเข้าไปพักเขาให้ สภาพอากาศ มันดีแล้วค่อยเดินทางต่ออะไรเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นในตอนเช้าของวันที่ 18 เลยนะครับ ทุกคนพายุแบบโนอึลแบบกระทบมาแบบเมืองเหวแบบกระทบหนักที่สุดเลยนะครับ ทุกคน อันนี้คือเป็นวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอที่แบบเขาถ่ายได้คือโอ้โหแบบ คือคนที่แบบขับมอเตอร์ไซค์ไปอ่ะ คือแบบต้นไม้ทับเลยทุกคน น่ากลัวมากๆเลยนะครับ อันนี้คือแบบ ผลกระทบอันนี้นะครับ ก็แบบได้ทำลายแบบ หลายอย่างเลยนะครับ นี่หลังจากที่แบบ ตอนเช้าแบบพายุมันหายนะครับ ผมออกไปข้างนอกนะครับ คือแบบเขาจะแบบ ตัดต้นไม้แบบต้นไม้แบบมัน นี่นะครับวิดีโอนี้นะครับ อันนี้คือเป็นวิดีโอที่ผมถ่ายนะครับ คือแบบต้นไม้สองริมฝั่งอะครับ มันแบบโอ้โหมันหักแบบทั้งเมืองเลยทุกคน มันหักทั้งเมืองแบบทับไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ หลักไฟสายไฟอะไรเงี้ยมันทับหมดอะไรเงี้ยนะครับ ทุกคน นะครับ นี่คือเป็นวิดีโอที่ผมถ่ายตอนผมไปโรงเรียนนะครับ ทุกคน ผมถ่ายได้อะไรเงี้ยนะครับ ดูน่ากลัวมากๆเลย ต้นไม้ใหญ่ที่แบบใหญ่ๆก็ยังหักในข้างหน้าผมเนี่ยครับ นะครับผม คือไม่เหลือเลยนะครับ คือหักหมดอ่ะ ดูสิทุกคนหักหมดเลย น่ากลัวมากๆ อันนี้คือสภาพข้างนอกนะครับ ที่ผมถ่ายวิดีโอลงอ่ะ คือสภาพในหอพักนะครับ ทุกคน นะครับ คลิปนี้ผมก็ถ่ายข้างนอกด้วยนะครับ อันนี้คือใกล้โรงเรียนผมนะครับ มันก็จะคือแบบต้นไม้หักหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูสิทุกคน มันแบบทับเส้นไฟ ทั้งเมืองเลย นี่คือแบบมันทับทั้งเมืองเหตุผลก็เลยแบบ ไฟดับทั้งเมืองเลยวันนั้นนะครับ คือ2วันเขาแก้ไขไฟดับนะทุกคน ก็คือแบบผมไม่ได้ตอบทุกคนเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยมากๆนะครับ ที่แบบพี่ๆส่งข้อความมาแล้วก็ inbox มาที่ผมไม่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัย เนื่องจากว่าไฟดับนะครับทุกคน นี่คือรูปภาพมุมสูงของไฟดับนะครับ เขาบอกว่ามีครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ที่จะเจอแบบไฟดับทั้งเมืองอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนที่เห็นแสงสว่างนะครับ ก็คือเป็นเขตที่แบบเขามีเครื่องปั่นไฟนะครับ เช่นโรงแรมนะครับ ร้านที่แบบใหญ่ๆนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเป็นซูเปอร์แบบ shopping mall อะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบไฟฟ้าสำรองอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยแบบมีแสงสว่างบ้างนะครับ ส่วนผมอ่ะ วันนั้นนะผมแบบไฟดับทุกคนอากาศก็ร้อนเริ่มร้อนนะครับ เพราะว่า ผลพายุมันไปแล้วมันก็แบบอากาศมันก็กลับมาปกติอะไรเงี้ยครับ มันก็ร้อนนะครับ วันนั้นไฟดับด้วยนะครับ ผมอ่ะออกไปข้างนอกเพื่อจะไปหาร้านอาหาร นะ <laughs> ครับทุกคนคือร้านอาหารที่เขาเปิดขายในค่อนข้างจะ ยากเพราะว่ามันไม่มีไฟฟ้าที่จะทำอาหารอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีแบบบางเขตที่มันเปิดได้ที่เขามีไฟสำรองอะไรเงี้ยนะครับ ที่มันเป็นร้านใหญ่ๆค่อนข้างจะร้านใหญ่ๆก็ไปหาร้านอาหารทั่วทั้งเมืองเลย ไปกินไปมีร้านเดียวครับ ร้านที่มันเป็นบะหมี่อะครับบะหมี่ คั่วอะไรนะครับ แล้วก็มีข้าวผัดอะไรนะครับ ไปร้านเดียวได้คือแบบนั่งรอเป็นชั่วโมงนะครับ คนเยอะมาก คือแบบโอ้โหแบบ ไม่มีอะไรทานเลยวันนั้น แล้วก็แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถืออะไรเนี่ยก็หมดหลังจากที่ผมอัพคลิปลงก็หมดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีแบต ใช้เลยทุกคน วันนั้นก็คือทั้งคืนแบบนอนแบบ ร้อนมากๆ แล้วก็ไม่มีไฟด้วย <laughs> น่ากลัวมากๆ ผมอยู่ห้องคนเดียวด้วย น่ากลัวมากๆเลย กลัวผีด้วย <laughs> นะครับ แล้วก็วันถัดไปนะครับ ไฟก็ยังแบบยังไม่มานะครับ จะมาบางเขตนะครับ เช่น เป็นร้านกาแฟอะไรเงี้ยนะครับ เป็นห้างนะครับ แต่บางเส้นก็ไม่มา อย่างเช่นหอพักก็ไม่มา เนื่องจากว่าเขายังแบบแก้ไขต้นไม้ที่ทับเส้นไฟอ่ะ ไม่ได้นะครับทุกคน ก็เลยแบบบางสายก็ยังไม่มาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ออกไปข้างนอกไปร้านกาแฟอะไรเงี้ย คนเต็มทุกร้านเลยครับผมตั้งแต่วัน2วันเลยนะครับ คือคนเต็มร้านกาแฟทุกร้าน เพราะว่าเขาไปชาร์จแบตนะครับทุกคน <laughs> คือแบบโอ้โหแบบผมว่าคือแบบระทนมากชีวิตระทนมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันที่3นะครับ วันนี้ก็ไฟมาแล้วแต่ Wi-Fi ยังใช้ไม่ได้ เนื่องจากว่าเขายังไม่มาปรับปรุง Wi-Fi นะครับ ก็ไม่มี Wi-Fi ใช้2วัน <laughs> 2วันนะครับ คือแบบมันมาช่วงแบบช่วงเย็นๆนะครับผม แล้วก็ Wi-Fi เขาเพิ่งมาแบบ มาปรับปรุงให้อะไรเงี้ยครับ มันก็ยังใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็โอ้โหแบบถ้าเติมเน็ตอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่ามันเสียตังค์เปล่าๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เติมคือ Data มันก็ค่อนข้างจะแพงสมัครรายเดือนอะไรเงี้ยนะครับ หมด Data มันก็เล่นได้ แต่ว่ามันช้ามากๆอะไรเงี้ยครับแพ็กเกจที่มันช้ามากๆ ก็เลยแบบใช้ Wi-Fi ดีกว่า เพราะว่า Wi-Fi มันแรงกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องรอ Wi-Fi ต่อไป ก็คือนี่คือแบบชีวิตของผมที่แบบเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือครั้งแรกที่ผมเจอแบบพายุแรงๆอะไรเงี้ย คือไม่เห็นแบบต้นไม้แบบสองฝั่งทางมันจะแบบล่มหมดเกือบทุกต้นเลยเนี่ยครับ มันน่ากลัวมากๆนะครับ ถ้าผมออกไปข้างนอกอะผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงเนี่ยนะครับ ก็มีวิธีแรกกับวิธีเดียว มีวิธีเดียวที่ผมจะต้องทำก็คือเข้าบ้านใครก็ได้ <laughs> เข้าไปแบบอาศัยขอเขาให้แบบให้ฝนมันหยุดแล้วค่อยออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คือแบบนอกจากผลกระทบจากผมนะครับ ก็คือมีผลกระทบจากประชาชนนะครับ คือเมืองเหวนะก็มีผู้เสียชีวิต 3 คนนะครับ แล้วก็ มีผู้เสียชีวิต 3 คน แล้วก็บ้านเรือนนี่ได้รับผลกระทบ พันหลังคาเรือนนะครับ ทุกคนพันหลังคาพันกว่าหลังคาเรือนนะครับ ที่ได้รับผลกระทบ เช่น คือที่ผมถ่ายคลิปวิดีโออะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคือหลังคาพังนะครับ ต้นไม้ทับนะครับผม แล้วก็ ต้นไม้ทับแล้วก็แบบเป็นโรงเรียนก็ประมาณ50 แห่งเลยนะครับทุกคนเป็นโรงเรียนเป็นมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประมาณ 50 แห่งที่แบบได้รับผลกระทบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือน่ากลัวมากๆนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นพายุแบบแรงขนาดนี้นะครับ คือลมแรงมากแบบโอ้โหแบบลมแบบน่ากลัวมากๆทุกคนนะครับ คือแบบคนเหวเขาก็แบบ คือเขาก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับ2-3 วันแล้วเขาก็เนี่ยไฟเขาก็มาแล้วอะไรเงี้ยครับไฟก็เริ่มจะใช้ได้บางที่นะครับ แล้วก็คือต้นไม้ที่แบบริมฝั่งบางที่ก็เขายังแบบเก็บยังไม่เสร็จเลยนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากเป็นต้นไม้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่านั้นเนื่องจากที่ต้นไม้เขาแบบมันล่มง่าย เพราะว่าต้นไม้ที่เขาเอามาส่วนมากเขาจะเอาต้นใหญ่มาปลูกเลยอะไรเงี้ยครับต้นใหญ่ที่แบบมาปลูกเลย มันก็เลยแบบล้มง่ายนะครับ ถ้าปลูกตั้งแต่แบบให้มันเกิดเองอะนะรากแก้วมันจะยาวอะไรเงี้ยมันก็น่าจะยากที่จะล้มด้วยนะครับ แต่ก็ลมมันแรงด้วยแหละ ทุกคนดูจากวิดีโอที่ผมให้ดูนะครับผมนะครับอ่ะครับผมคลิปเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คือผมจะมาเล่าความแบบน่ากลัวที่เกิดขึ้นนะครับ กับพายุโนอูนะครับ ในเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมานะครับ ผมไม่รู้ว่าที่ลาวกับ ทางฝั่งไทยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนี้ก็เห็นคลิปวิดีโอของน้องๆ หลายๆ คนยูทูบเบอร์ครับเขาถ่ายลงก็คือน้ำท่วมทางภาคใต้ของเราเลยนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นห่วงเมื่อทุกคนนะครับ ทุกคนนะครับ ไม่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวด้วยนะครับ โอเคนะครับ คลิปเราก็จบเพียงเท่านี้วันนี้เราก็ไม่ได้มา react นะครับทุกคน ถ้าอยากให้ผม react นะครับ ก็สามารถติดลิงก์ไว้ข้างล่างเลยผมจะมา react นะครับ โอเคครับ คลิปเราก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สบายดี บ๊ายบาย